เฮ้ยเจมส์
เฮ้ยว่าไงน็อตบายดีโบเพื่อนนายไปไหนมาเนี่ย
อ๋อ I เพิ่งกลับมาจากต่างประเทศอ่ะ ไปอูกันดามา เนี่ยส้มตำที่อูกันดาไม่อร่อยเลยอ่ะเขาบอกว่าขอนแก่นอ่ะมีส้มตำอร่อย เราก็เลยกลับมาที่ขอนแก่น
อ๋อส้มตำไม่อร่อยนะเราโดนใจร้านนึงว่ะเนี่ยมันอยู่หลังแฟรี่เนี่ย อยู่บขสบัวนั่งสองแถวมาเด้อเออพ่อกันเด้อแค่นี้แหละ
เจอกันเจมส์ ชอบครับรู้จักแฟน เฮ้ย What's up เฮ้ยว่าไงเจมส์
เฮ้ยนายมานานเลยเนี่ย
เฮ้ยลงมานานแล้วเราหิวแล้วอ่ะ
จริงดิ จริงหิวแล้วเหรอ
เออพาเราไปกินดิ
ไปเราพากันไปเลย เอ้ยนี่ไงถึงแล้ว
แล้วเหรอ
แล้ว
Someone to kiss, someone to kick you. There's nothing that you couldn't slip through. Or at least that's the impression I get. 'Cause you're smooth and you're wet and she's not aware yet, but she's yours. She'll be saying, use me. Show me the jacuzzi. I imagine that it's there on a plate.
เฮ้ยเจมส์มีอะไรอร่อยบ้างอ่ะ
อ๋อเมนูแรกเลยนะเนี่ยไข่ปิ้งนี่มันมาจากโคกคูณตระกูลไข่เลยนะ
ลอง
ลองเลยลองเลย
แซ่บอีหลีตอบเข้ามาแซ่บอีหลีเนี่ยตอบเข้ามาแซ่บอีหลี
ต่อไปนะ ต่อไปนี่เป็นไก่ ใช่คือไก่นี้มาจากเขาสวนกวางเลยนะ
เขาสวนกับกวางเดินสวนกัน
ไก่นี่พิเศษมาก เนี่ยมันทั้งนุ่มทั้งเหนียวทั้งแฉะทั้งเลอะไอ้เหี้ยไม่ใช่ไก่แล้ว
ต้องลอง
ต้องลองต้องลอง เป็นไง
อร่อยมากเลยไม่เหมือนไก่อูกันดาเลย
จริงดิไก่อูกันดาบินเดินน่ะ
ช็อกอะไก่ไม่ได้เดินไก่พันก็
โอเคต่อไปนะอันนี้เมนูแนะนำเลยนะ ตำปูปลาร้า ร้านทองคำปลาร้าที่นี่เขาทำเองเลยปูเขาก็เก็บมาเองจากนาปูนา
ปูนายกป่ะ
ไม่ใช่เขาไปเก็บมาจากนาเลยนะเนี่ย
นาไหน
ฮะ จำไม่ได้แล้ว
กินไม่ทันเลย
กินไม่ทัน
ลองกินเลย มันแบบ กลมกล่อมกลมกล่อม รสชาติแบบนี้มันมากเลยเนี่ยหนังไก่เนี่ยว่ากินแค่นี้ไม่อร่อยลองแล้ว สอบตกเยอะเนี่ยทำไม ซ่อมเยอะเลยครับ กล้องอยากกินป่ะ
กินครับ
มาเดี๋ยวผมถ่าย เป็นไงบ้าง นึกถึงตอน 16 ขวบ 16 ขวบทำไมครับ ตอนนั้น ผมลืมอะพี่ ส้มตำเนี่ยเขาใส่สัตว์ลงไป ไม่ใช่แค่ปูนะ ปูม้า ปูม้ามะเขือเทศ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ร้านทองคำใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ร้านทองคำเปิดมานานหรือยังครับ
เปิดมา7-8 ปีแล้วค่ะ
7-8 ปีแล้วใช่ไหมครับแล้วรางวัลที่ได้มาอย่างเงี้ย
ค่ะ
ก็เป็นไปแข่งมา
ไม่ค่ะเข้ามาเองนะคะเข้ามาเอง
อ๋อเขามาติดมาเอง
ค่ะมาเอง
ผมสังเกตเห็นนะจะมีปลาร้าที่หน้าร้านนะครับป้าทำเองเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็
จำหน่ายด้วย
จำหน่ายด้วยแล้วร้านนี้ได้ขึ้นชื่อว่าเป็นของดี
ใช่
ของขอนแก่นอีก
ใช่
แล้วถ้าสมมติจะมา หาร้านเนี่ยแนะนำว่ามายังไงเส้นทางไหน
อ๋อหลังธกสนะคะหรือว่าถ้ามาด้านทางถนนหน้าเมืองก็หลังเฟรรี่นะคะ
ครับผมอ๋อหลังแฟรี่
ค่ะ ค่ะหลังเฟรรี่ซอยธกส
ขี่ซอย ทส
ค่ะ
นะครับขวามือ
หัวมือค่ะเจอเลยค่ะ
จะเจอเลยนะครับ ยังไงโอกาสหน้าจะเชิญชวนนะครับคนที่
เชิญมาเลยค่ะ
โอเคครับผม
ยินดีต้อนรับนะคะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
อร่อยปะ
อร่อยมากเลยพี่เลี้ยงเฮีย
อุ้ยพี่ไม่เอาตังค์มาเลยอ่ะ
นั่งเครื่องมาหมดแล้วเนี่ย
คูโบต้าเหรอ
จะเล่นอะไรวะเนี่ยเอาไงเนี่ย เสียที่หนี